อยากไปหาพื้นที่เดียวก่อน
เอาล่ะครับ สวัสดีครับ พบกับผมบอยทีวี pc นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในแมปเอาชีวิตรอดกันนะครับ โอ้ย บอกเลยว่าสนุกกันแน่นอนนะครับ นี่ตัดไม้ก่อนนะครับ อ่าผมจะใช้เป็น skin Herobrine นะครับ เอ ตัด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  เฮ้ยไอเฟียวไอเฟียว มึงเล่นดิมึงเล่น Minecraft เป็นไหมเนี่ย แล้วมึงขุดทำแป้อะไรเนี่ยโอ้ ห้ามปวดหัวเว้ย เอ้าอะไรวะ ไอ้กล่องคราฟอยู่นี่เอาแล้วมึงจะคราฟมันตำแป้มึงเหรอ เอาสติ๊กมาก่อน เดี๋ยวไป
ไปเยี่ยมที่ครูแล้ว
เอออย่าตัดไม้ โอเคก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเล่นกับน้องชายนะครับน้องชายโง่ๆของผมนะครับ โอเคครับได้แล้วก็
ลูกก็ใช้จังหนัง
โอเคครับ
มาใช้กับไม้
แป๊บหนึ่งนะครับขอขอแบบสร้างบ้าน
เลยเยอะแต่ช่างเรือ
เออเรื่องมึง อีฟ้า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 โอ๊ยเจ็บ
ก็ใช้ดองสีวันแดงเลย ตีหัว จะอยู่ดู
อ๋อโอ้ยก็นั่งงูมาตั้งนาน
เดี๋ยวจะไปหาพื้นที่ก่อนเลยเยอะแต่ช่างบ้าน
แล้วเพื่อโอเค
เยอะตรงนู้นน่ะเยอะมีเดือ
นะครับ เรื่องเมือง
เอ้าผมมาตรงนั้นเยอะจากฝั่งนู้น เขาก็จำฝั่งนี้อ่ะ จำฝั่งนี้ยัง
เฮ้ยอะไรเราจะสร้างบ้านบ้านใต้ดิน
แต่ว่าที่ข้างบ้านตรงนู้น
ไอ้ไอ้เงี้ยน
เวมต้องเรียนที่คุณ ไม่มีที่คุณหรอก
นี่ เอาแล้วมาโดโอ้แล้วมึงจะมาโดหินกูทำไมเนี่ยโอ้ เด็กโปเอ้ย อี แล้ว ไอ้เพื่อนไม่เป็นไรเรามีมาเอ้ยหนีหน่อยเรามีไม้อยู่ แล้ว
เอาเราใช้ที่เราอะ
มึงจะเอาดินมาประดิษฐ์ทำแป้ง โอ้ย
กดอยู่ยาว
แล้วมึงจะปิดทำแป้งอ่ะ เยี่ยมไปเลย
แป๊บแป๊บก็จะเอาตรงนี้
เฮ้ยไม่เจอฐานเลยว่ะ อีน้องวัว ฉันจะขอกินนายหน่อยมานี่โอ้ยเฮ้ยไปไหนวะมานี่มานี่เออ ลงน้ำเอา
ดิ
โอ้อีได้เนื้อฟรีเว้ย ขอบคุณที่หาค่าให้นะ เฮ้ยแป๊บแป๊บลืมลืมปรับของไม่ของไม่หาย
โอเคจะไปไปฝั่งนู้นก็ได้ยังจะไปทำอย่างอย่างนี้
เออเรื่องมึงมันจะทำอะไรก็เรื่องมึง เด็กเหี้ยเอ้ย โอเค ก่อนอื่นเราต้องไป หา อืม
ฮัมโบ
ไม่ได้ดู เราจะไปล่าสัตว์ตรงนั้นกันผมเจอวัว มันเป็นของผมอาจจะเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเหล็ก ผมเจอเหล็ก
เออเดี๋ยว
ก็มาช้าเอออะไรวะ
อืมจะเข้าไปที่เข้าไปเลย
ไอ้ฟ้า
ดัน
ไอ้
โอ้โห
เฮ้ยถ่าน ยัง
ผ่าน
เฮ้ยพอจะมีนี่ไง ได้ถอดมาละสี่อัน พอจะมองเห็นหน่อย
โอเคไปวาง
เฮ้ยอย่ามาโดงกู
เยอะจัง โอ้เยอะมีโคตรเยอะ
กูมีน้อยอ่ะไอสัตว์
เอาอย่าแย่ง
ไม่ได้แย้ง ชวบชวบลั่นลั่นละอุ้ยเหล็กเหล็กกูเจอก่อน
ทุบทุบช่วยทุบ ได้มันต้องใช้อันหินหินเท่านั้น นี่เรือให้กูแล้ว
เฮ้ยใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันดีจริงๆเฮ้ยเป็นไงโอ้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละ ไอ้จึ๊บ จึ๊บ
ได้ทอนมาสิบสองอัน
อุ้ย ตกใจหมดเลยนี่ มีอะไรครับไหมหมด ไอ้
เยอะได้มาโคตรเยอะเลย
ฮัลโหล
ของแรง
เฮ้ยไม่มีแล้วหรอโอ้ถ้ำมันสิ้นสุดแล้ว เรากลับกันเถอะ ขอโด งั้นก็ขอโดฐานทั้งหมดเลยก็แล้วกัน จะได้มีกินมีใช้
โดนมนเด็ก
ใช่ใช่ใช่โดไว้หมดไม่เท่าไหร่ก็โดไว้หมด
ยังเหลือ
ทำไมมันเยอะจังวะ
เดี๋ยวเพชร
ไหน
หัน
โอ้ยเชี่ยนี่
ฮะ
แม่งมาหลอกคนซะได้กูไปละ ซอมบี้มาซอมบี้มา เฮ้ยไอเด็กเออ
เนี่ย จะได้หนัง
ไอจำวัวน้อย
ว่าตายยัง
ตายแล้วตายห่า
มันเหลือเนื้อเยอะมันเหลือหนังเยอะเด็ก
ไม่เหลือ
เจ้าหมูเยอะแย่ว
ฉันมาหาแล้วเจ้าหมูน้อยอุดอุด
นึกจะแกะ แกะแกะ
เออ
ถ้าเอามาทำอะไรล่ะ
เออ
วาง
อี ที่เราว่าเรากลับกันเถอะไอเด็กเออ
ฮะ
กลับเถอะไอเด็กเออ
เฮ้ยเพมจะห้ามเอาเรือ เรือจะหาย
ไม่รู้ไม่ได้เอาไป
เอาเรืออยู่ฝั่งเนี้ย ไป กระโดดกระโดด เรือ เรือเรือเรือ
บ้านเราอยู่ตรงไหนวะ
ไป
เฮ้ยแป๊บบ้านเราหาย
ไป ไป
หาบ้านไม่เจอไอ้เมย์อ้อย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอละ ปัดทอดซะหน่อย
ไม้หน่อยไม้หนึ่งแผลหนึ่งอัน ว้าย
อีใครมีหิน
ยังมีตั้งเยอะเนี่ย
เฟี้ยวพอมีหินเยอะไอ้เฟี้ยว
ไม่
ตอนนี้ก็ต้องการหิน ต้องครับในค่าสเตตัส เอ้า แล้วมันจะขุดดับแป้อะไรเนี่ย
เอา ทำแดงดี
เอาแล้วเราจะขึ้นยังไง
โอ้
เด็กเอ๋อ
ยังพูดพอแล้วค่อยไปดู อืม อ่า นี่
แล้วมึงจะขุดทำไมเนี่ยไอเด็กเอ๋อ
ดีดี ดี อืม
อืออืออือ
เอ๊ะที่จะ
คนปกติไม่สามารถเอามือทุบบล็อกแบบบล็อกไม้อะไรแบบนี้ได้อะ ครับ คือในเกมนี้ก็ทำมาแบบโคตรมหัศจรรย์เลย เย็ดเคคนอะไรเอามือแบบ เทพเกิน
เฮ้ยยังมีพี่แอนอยู่
อย่ามาแย่งเนื้อ
มาอย่าจะแย่ง เฮ้ยมันจะแย่งเฮ้ยตีเยอะยัง
เฮ้ยก็จะไปอย่ากดไปที่จะกดไปที่เตาเผาอู้แล้วมาขวางอ่ะ
นี่ใส่นี่ เอ๊ะ
อย่าแย่งอย่า
นี่
โอ้ยอย่าตาย
นี่ นี่ นี่ตี
เอา
เอ๊ะ
เดี๋ยวอย่า ไอ้เฟี้ยว
แล้วว่าปังของเนื้อมาหาย หาย
ไอเด็กเวรเลย
เนื้อหาย
ทีหลังอย่ามาแย่ง โอเค
เฮ้ยเป็นเหมือนเต้นตึกยาเลย
ไหนวะ
แต่มันจะนี้
แป๊บ
เกลเฟรมช่างประตูดิ
แล้วมึงมีไม้ไหมล่ะกูไม่มีไม้
พี่เบมก็เดิม
โอเคได้ประตูมาแล้ว ชิปชิป ปึ๊บ ปึ๊ดทาบึดบึดทาบึดทาบึดทาบึด ลองเพลงเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่ามาแย่งเล็ก
ดาบทำดอง เจ็บทำดองเอ๊ะ โอ้ยังมีพิกแอกกับดาบทำดอง
อย่ามาแย่งเล็ก
โอ้ย
เฮ้ยเฟียว
โอ้ย
เฮ้ยอย่าแย่งดี
ทำไมผมยังประตู สองหัวหัว
ไม่
มายังภูมิประตู
ในเวแลกกับเนื้ออะไรอ่ะ ห้ามห้ามแย่ง
ฮะ
แลกกับเนื้อ เอาไป
ไม่ ไม่ยังจะพูดประตู
ทำไมอ่ะ
ไม่ยังจะเอาเนี่ย
ก็เฟี้ยวมาใหม่โอ้
นี่
เฮ้ย
เขาอยากจะเอา ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเขามองมาเล็กก็จะตี
ตีมาดิ ไม่ให้เว้ย มันก็ตีมาดิ เออ อ่ะแล้วมึงห้ามมานี่นะ
ตาย
มึงเอานี่ไป แล้วมึงห้ามมายุ่งกับกู มึงเอานี่ไป อ่ะ แป๊บ มึงเอานี่ไปแล้วมึงห้ามมายุ่งกับกู
เอ๊ะ
ดูแล้ว
รู้แล้ว
งั้นก็ต่อ อี พี สองนะครับ ก็ถ้าสำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ